ยายนอนที่ยายนั่งตรงนั้นแหละครับยายไม่ต้องมาครับยายสวัสดีครับยายนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
คุณยายนั่งเลย
มีใครเขาบอก
เอานัดไหม
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
ว่ามีใครมาเยี่ยม ไม่มีเลยเซอร์ไพรส์เลย
ปลัดผู้ใหญ่ไม่ได้บอกเหรอว่าใครจะมาหา
เขาบอกไว้นะ
เอาไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
เขาเล่นเสียเงินน่ะ เขาเล่นเอาเงินกัน
ใครใครเล่นกันบ้างครับยายใครเล่นกันบ้างเดี๋ยวออกช่องสามกันหน่อยเลยใครเล่นกันบ้าง
เอาเราเอาของเร็วเร็ว
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง เรามีของมาให้นี่อันนี้ของใคร
ยายจะร้อง ไม่ ผมไม่เชื่อหรอกยังไงก็ต้องมีเชื้อบ้าง
ครับเมื่อกี้ความจริงใช่ไหมครับ
เล่นเนาะ ครับครับ
วันนั้นมันก็ ตอนนี้ลงพื้นที่นะครับ พอสวครับบ้านลมโพทองครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นำถุงยังชีพนะครับ ไปเยี่ยมนะครับ ผู้สูงวัยผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ถนนที่เห็นนี่คือถนนจริงนะครับ ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ ที่นี่บ้านร่มโพธิ์ทอง
แล้วทานปกติทานได้ไหม ไม่ได้เลย ยายบอกไว้ก็ยายไม่ได้กินเพราะว่ายายกินไม่ได้เป็นลมบอกผู้ใหญ่เอาไปให้เอาไปเอาไปให้เอาต่ออยู่ด้วยกันหลอกกันนะอ๋ออันนี้เป็นบ้านบ้านเทิดไทยด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่า นี่ทางท้องถิ่นทางอะไรทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาดูแลตลอดหมอไม่เลย ไม่ค่อยมาบ้านหลังนี้เขาบ้านเทิดไทยนี่คือเขาเขาสร้างให้ ใช่ไหม
พวกอบต
พวกอบตใช่ไหม รพสตมาพวกอสมมาดูบ่อยไหม
เป็นบาง
บางครั้งนะ แต่ว่าเรายังแข็งแรงเนาะ
มันไม่แข็งแรงเลยมันสามสี่วันเข้าร้านเข้าหมอที
แล้วไปไงอ่ะ
เลยค่ะอยู่คนเดียว
แล้วเป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับขอโทษ
ไม่ใช่หรอกค่ะที่นี่ไม่มีคนที่นี่
ไม่ได้คนที่นี่อ๋อ
ถ่ายเข้ามาเลยถ่าย
หันหน้าหันหน้ามาผม นั่งมองหน่อย
มองค่ะมองกล้องนะคะ
ครับ ครับ
ของราชการนะครับ ขอบคุณทางอำเภอนะครับท่านปลัดอาวุโสรักษาราชการแทน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันนี้นะครับ ก็ จากความกล่าวรายงานของท่านปวโส นะครับ ของเราเป็น จังหวัดที่ลำดับที่สามสิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา ท่านลองนึกภาพว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาณตรง
ใจของท่านประธานนะครับกับทีมหน่วยแพทย์พสวของจังหวัดนะครับที่ให้ถ้าเราคัดเลือกนะครับผู้สูงอายุหรือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เนี่ยเข้ามารับถุงไม่สะดวกหน่อยเพราะว่า ก็ด้วยความห่วงใยนะครับ
ฟ้าเยอะๆนะฮะขั้นตอนของเราไม่ยากเลยนะฮะเดี๋ยวพี่น้องไปเอาใบสีขาวๆแจ้ง
ดันก่อนนะครับ แล้วก็มาซักประวัตินะครับ แล้วก็ เอ่อมา
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการ เปิดไปนะครับ เปิดการที่
ฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในวันนี้ก็ดีหรือในโอกาส
จะมาเอ่อ ถอนฟันนะครับเอ่อก็รอบริการการตรงนี้ขอให้ท่านบอกนะครับกับ เอ่อเจ้าหน้าที่นะครับ
นายแพทย์เกิดนะครับที่ปรับยอมนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าตะเกียบนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
เป็นเวลา เก้าสิบสาม นาทีเพื่อถวายความอาลัย